เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของยายนง วันจันทร์ที่สอง มิถุนาสองห้าหกแปดมาเบิ่งผลมือวันศุกร์ที่สามสิบกันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออก สองแปดสี่เลขล่างก็คือหาสองนะพี่น้องเด้ออันนี้มือวันศุกร์ที่สามสิบ ของยายนงอันเลขวิ่นนั่น เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องแต่แต่จับคู่บ่เขา ก็คือจังบอกจังเว้าแล้วเนาะพี่น้องถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอา เลขวินเพิ่นนี่สิบ่เคยหลุดเลย เห็นบ่ แปดสี่ นี่แปด นี่สี่แปดสี่ ป่านนี้เลขล่างออกหาสองก็มีนี่สองหาหาสองเห็นบ่นี่ เห็นบ่ของยายนง ถ้าเพิ่นจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวินเพิ่นนั่นมีทั้งบนมีทั้งล่างเข้าบนเข้าล่างหมดเนาะเลขวิน แต่เพิ่นนั่นจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง นี่แหละ ที่ เอฟ ซี ติดที่ติดตามยายนงประจำ เพิ่นรู้นะ แต่คนใหม่ก็เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ของยายนงน่ะ เอาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าเลขวินเพิ่นบ่เคยหลุด วันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่สอง เด่นบนล่าง แปด สอง สี่อันนี้เด่นบนล่างนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นที่แปด เลขเด่นนะเพิ่นเน้นที่แปด ส่วนเลขวิน ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เลขวิน เลขวินเพิ่นนี่แม่นอยู่ที่พี่น้องไม่เคยหลุด แต่ว่าจับคู่มีเขาไม่หลุด แต่ว่าเลขวินนี่เพิ่นนี่แม่นไม่เคยหลุด ส่วนจับคู่ สองห้า สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด แปดหนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ แปดเก้า สิมีตัวกันอยู่คู่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตัวกันคู่เดียว คู่เดียวสองหนึ่งมีตัวกันคู่เดียวตัวเดียว ตัวกัน ส่วนตัวเน้น สองแปด แปดเก้า ห้าแปด สองเก้า เพิ่นเน้นให้สี่คู่แล้วพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่สองมิถุนาลาวพัฒนายายนง เด่นบนล่างมีแปดมีสองมีสี่เพิ่นเน้นที่แปด ส่วนเลขวินมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีห้ามีเก้า ส่วนจับคู่ก็คือสองห้าสองแปดสองเก้า ห้าศูนย์ห้าแปดแปดหนึ่งสี่สองสี่ศูนย์ แปดเก้าตัวกัน สองหนึ่ง เพิ่นเน้นในสี่คู่สองแปดสองเก้า ห้าแปดแล้วครับ แปดเก้า พี่น้องอย่าลืม บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดเด่นสุดวินนี่เด้อพี่น้องเด้อจับคู่เอา บ่เคยหลุด เลขวิน นี่ลายมือของเพิ่นมีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมยายนง อ่ะตามนั้นครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน เอาขอบคุณยายนงหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม